บางครั้งความหิวก็อาจเกิดขึ้นโดยบังเอิญอย่างในชั้นเรียนประวัติศาสตร์ โอ้ ไม่นะ อะไรเนี่ยเควิน นายทำขนมเลอะไปหมดทั้งโต๊ะเลยเห็นไหม เอากระดาษฉันไปเช็ดให้เรียบร้อยเลยนะ โธ่ ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีไอเดียแจมๆละ อยากได้อะไรที่กันไม่ให้ขนมกระจายออกไหม ถอดฝาพลาสติกของกระดาษทิชชู่เปียกออกมา แล้วนำไปติดที่ตรงกลางห่อขนมแบบนี้ ต่อไปใช้คัตเตอร์ตัดถุงขนมที่อยู่ตรงกลางฝาปิดด้านในออก เยี่ยมเลย ทีนี้ก็ปิดไว้จนกว่าพร้อมที่จะอร่อยกับมันอีกครั้ง และแทนที่จะมีเศษขนมหกเลอะเทอะ คุณก็จะกินมันอย่างอร่อยอร่อยบนโต๊ะได้โดยไม่เลอะเทอะ โอ้ เควิน นายแบ่งขนมให้เพื่อนด้วย น่ารักจริงๆ ดูหนังตอนกลางคืนนี่เจ๋งสุดๆ ตราบใดที่คุณมีขนมพอนะ อ่า เอาไป ฉันต้องไปเติมหรอ ให้เควินทำสิ คืนนี้นายดูดีมากเลยล่ะเควิน เข้าใจละ จะให้เติมให้สินะ ฉันต้องพลาดตอนที่ชอบแน่ๆเลย อะไรเนี่ย ไม่ นี่แหละที่ต้องการ เฮ้ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย ในนี้มีอะไรดีๆอีกบ้างไหมนะ ฉันว่าพวกนี้น่าจะใช้ได้นะ สำหรับทำขนมสนุกๆ ตั้งกระทะใส่ลูกอมช็อกโกแลตและเมล็ดข้าวโพดคั่วลงไป จากนั้นถอยไปและสนุกกับโชว์ได้ น้ำตาลและเกลือจะเปลี่ยนขนมให้คุณได้ และเมื่อเมล็ดข้าวโพดคั่วเริ่มสุก ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้วยหายร้อนยังนะ จากนั้นพลิกด้านกระทะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ยังหิวกันอยู่ไหม เชิญหยิบได้ เออ เควิน
สาวๆ ดูเหมือนว่าอาหารกลางวันจะมาแล้วนะ และมันก็ดูน่ากินมากเลย ลุยกันเลยไหมพวกเรา อืม อร่อยจัง ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้างสักชิ้นนะ เดี๋ยวมันต้องวางนิ้วอะไรยังไงเนี่ย ดีละใช้มันแบบนี้ก็แล้วกัน อย่านะ อย่าเพิ่งหล่นนะ ไม่นะ ฉันเกลียดตะเกียบบ้าพวกเนี้ย อย่าร้องนะวิกกี้ ฉันจะสอนเทคนิคดีๆให้เอง โอเค วางตะเกียบลงตรงจมูกแบบนี้ จากนั้นหมุนไปรอบๆ แล้วก็หักครึ่งลงไป ทีนี้มันก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วเห็นไหม ว้าว แล้วฉันก็จะไม่มีทางทำมันหล่นอีกแล้ว เอาล่ะ เจ้าซูชิ จงเข้าไปในกระเพาะฉันซะดีๆ Cheers! ถ้าการหั่นหอมใหญ่เป็นงานง่ายๆ ทำไมถึงต้องร้องไห้ทุกครั้งที่หั่นด้วย ตาฉัน น้ำตามันไหลเองนี่นา ฉันทำได้สิ ไม่ ทำไม่ได้ อร่อยจังเลย วิกกี้ร้องไห้อยู่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ขนมปังนี้อาจจะช่วยให้อะไรๆดีขึ้น ปรากฏว่าการกัดขนมปังไว้ในปาก จะช่วยขจัดอาการแสบตาเพราะหอมใหญ่ได้ เห็นไหม น้ำตาไม่ไหลแล้ว อัศจรรย์สุดๆ รักแป้งขึ้นมาบ้างแล้วล่ะสิ Yes ถึงเวลาดูหนังตอนกลางคืนที่บ้านเควินแล้ว เอ่อ ดูเหมือนจัสตินจะกินขนมจนหมดแล้วสิ ได้เวลาเติมแล้ว อ่ะ เดินข้ามคนอื่นระหว่างดูหนังเนี่ยมันลำบากลำบนเสมอเลย แล้วไม่นานนายก็กลับมาเดินตัดหน้าบังทีวีคนอื่นเขาอีกแล้ว เอ้ย ระวังรองเท้าใหม่หน่อยจัสติน โอเค กลับมาดูหุ่นยนต์ครองเมืองกันดีกว่า เออเออ ดูเหมือนขนมหมดอีกแล้วเหรอ อืม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย สงสัยต้องกินให้ช้าลงแล้ว ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่จัสตินคนเดียวที่ต้องเติมขนมนะ หยุดก่อนเพื่อน ให้โซเฟียหยิบให้สิ เธออยู่ใกล้สุดน่ะ บ้าจริง ทำไมต้องมาเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นด้วยนะ อันที่จริงมันทำให้ฉันนึกอะไรออกล่ะ รอก่อนนะ เดี๋ยวมา เตรียมขวดเปล่าแบบนี้ไว้ ตัดเป็นสามส่วนแบบนี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรใหม่ๆได้ ใช้กรรไกรตัดกระดาษขวดสองส่วนนี้ตามแนวยาวจากก้นถึงตรงกลาง เมื่อเสร็จแล้วนำทั้งสองแผ่นมาต่อเข้าหากันแบบนี้ จากนั้นนำกระบอกหรือแจกันทรงกระบอกสูงแบบนี้มา ตั้งขวดขึ้นและใส่ชิ้นกระดาษที่คุณเพิ่งตัดเข้าไปด้านใน เทขนมที่คุณชอบลงไป ตามแต่ละส่วนที่กระดาษแบ่งไว้ เพิ่มสีสันโดยการใช้ขนมที่แตกต่างกันในแต่ละส่วน โอ้จำฝาขวดที่ตัดไว้ได้หรือเปล่า ปิดเอาไว้ด้านบนเพื่อให้ง่ายต่อการกิน โอเค หนุ่มๆ ขนมมาเสิร์ฟแล้วจ้ะ น่าประทับใจใช่ไหมล่ะ และตอนนี้แทนที่จะต้องลุกไปเติมตอนขนมหมด คุณสามารถเติมได้ง่ายๆจากขวดนี้โดยไม่ต้องลุกจากที่นั่งเลย อย่าลืมปิดฝาแน่นๆ แล้วเทตามช่องที่คุณชอบเลยนะ เฮ้ย อย่าลืมแบ่งให้เพื่อนด้วยสิจัสติน โชคดีนะที่ฉันแวะซื้อฮอทดอกเจ้าโปรดนี้มาก่อนกลับบ้านอ่ะ เฮ้ยวิกกี้กินอะไรอยู่อ่ะฮอทดอกเหรอ อืม ไม่อ่ะ ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็หิวอยู่นะ ฉันจะกินอะไรเป็นอาหารกลางวันดีนะ ไก่เหรอ โอ้ทาโก้ก็เข้าท่าดีนะ ไม่ดีกว่า เพิ่งกินไปเมื่อคืนเอง ใช่แล้ว แพนเค้กเป็นอะไรที่ใช่เลย ว่าไงวิกกี้ มีปัญหาอะไรกับขวดซอสมะเขือเทศเหรอ เอาล่ะ ได้เวลาเทลงกระทะแล้ว วันนี้ฉันจะทำชิ้นใหญ่ๆเลย อุ๊ย พลาดไปหน่อย เออ มันดูแบบว่าก็น่าสนใจดีอะนะ และนี่เธอยังไม่หยุดทะเลาะกับขวดซอสมะเขือเทศอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้ว มีขวดซอสมะเขือเทศเปล่าใช่ไหม นำไปล้างน้ำให้สะอาดสิ แล้วจากนั้นก็เทแป้งแพนเค้กลงไป เทลงไปมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณที่คุณต้องการได้เลย ดูเหมือนจะเยอะเหมือนกันนะ จากนั้นปิดฝาแล้วก็ลุยได้เลย ทีนี้คุณก็จะไม่ทำแป้งแพนเค้กหกเลอะเทอะอีกแล้ว ว้าว ชิ้นใหญ่จริงๆ โอเค ได้เวลาพลิกกลับแล้ว สวยงามมาก และกว่าจะรู้ตัวคุณก็จะได้แพนเค้กกองโตเลยล่ะ ว้าว นั่นเธอจะกินทั้งจานคนเดียวจริงๆเหรอโซเฟีย เฮ้ยวิกกี้กินด้วยกันไหม ฉันทำมาเยอะแยะเลย
ฉันว่าเธอน่าจะลองดูนะโอลิเวีย โอ้ ฉันต้องวางแล้ว ได้เวลาลิ้มรสสุดยอดพายเชอรี่ของฉันแล้ว อืม หอมมากเลย เควิน ฉันอบพายเผื่อเธอด้วยนะ แต่ลองดูนี่ซะก่อนสิ โอ้เย่ไม่นะ เกลียดจริงๆเวลาที่มันเป็นแบบนี้ ฮะ ไม่เอาน่า มันไม่ work เลยอ่ะ ฉันอยากได้ที่ตักพิซซ่าจัง เกือบได้แล้ว เอามาสิ โอ้ นี่ฉันแรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่บางทีเราน่าจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะ ฉันคิดอะไรออกแล้ว เอากรรไกรมาแบบนี้ และติดกาวร้อนไปตามขากรรไกร แล้วเอาเจ้าชิ้นสามเหลี่ยมที่หักนั่นมาติดลงไป ถือรอไว้จนมันแห้ง ทีนี้ดูให้ดีนะ แล้วหน้าพิซซ่าก็จะไม่หล่นออกอีกแล้ว เรายกมันขึ้นมาได้แล้วครับท่านผู้ชม ฉันรักแกจริงๆเจ้าพิซซ่า ลองใช้ดูไหมล่ะ